สวัสดีนะครับ ท่านสาธุชนกันทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาฟังธรรมะจากครูแบงค์นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยธรรมะให้ได้รับฟังนะครับ เรื่องคนเราตายแล้วหลังความตายวิญญาณไปไหนนะครับ ขณะที่คนเรากำลังใกล้จะขาดใจตายนะครับ วิญญาณจะกระสับกระส่ายกระวนกระวายเป็นอย่างมาก จิตมีความทุกข์เศร้าหมอง จิตเกิดอกุศล มีความละโมบเป็นห่วง ทรัพย์สิน เงินทอง ทรัพย์สมบัติของตนเอง ขณะนั้นวิญญาณไปตั้งอาศัยคืออกุศล แม้จะทำบุญทำทานมามากสักเพียงใดก็ตามนะครับ แต่ผู้ตายไม่เคยฝึกเจริญอานาปานสติตามคำสอนพระพุทธเจ้าเลย จิตของผู้นั้นก็จะหลงตาย ก็จะไปทุคติก็คือตกนรกภูมินั่นเองนะครับ คนที่กำลังใกล้ตายแล้วก่อนที่จะขาดใจตายชักดิ้นชักงอตาค้าง แบบนี้ก็ไปตกนรกนะครับ ถ้ากำลังใกล้จะตายก็ตายอย่างสงบ มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ สั่งเสียลาญาติพี่น้องเรียบร้อยว่าตนเองกำลังจะตายนะครับ แล้วก็หน้าตาผ่องใส หลับไปอย่างสบาย เหมือนคนนอนหลับไปเฉยๆ แบบนี้คือไปสุคตินะครับ อืม ขณะที่เราคิดเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ตถาคตท่านตรัสว่าจะต้องมีสองกลุ่มใหญ่ๆที่เราจะต้องไปนะครับ ถ้าคิดในเรื่องที่มันดีงาม ในเรื่องที่มันเป็นความดี และใจสงบเรียกว่ากุศลกรรม คือไปสุคติก็คือสวรรค์ แต่ถ้าคิดเรื่องที่เป็นอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทเบียดเบียน แล้วก็มีโทสะ แล้วก็มีโมหะ แล้วก็มีความโลภเกิดขึ้น ก็ไปทุกขติก็คือตกนรกนั่นเองนะครับ ขณะที่คนเรากำลังใกล้จะตายเนี่ย จะเข้าไปสู่ภวังค์จิต ก็คือขาดสติไม่รับรู้ในอารมณ์ภายนอกนั่นเองนะครับ ทุกๆท่าน ขณะนั้นมันก็จะเกิดกรรมนิมิตเกิดขึ้น กรรมนิมิตก็หมายถึงว่าบุคคลนั้นเคยสร้างวิบากกรรมอะไรมาในอดีตชาติมาจนถึงปัจจุบัน เช่นบุคคลนั้นเคยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนสัตว์นะครับ อืม มันก็จะปรากฏภาพเจ้ากรรมนายเวรให้ปรากฏขึ้นนะครับ แล้วก็จะปรากฏภาพของนรกภูมิให้เห็นเส้นทางที่ตนเองกำลังจะไปนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยเมื่อยังมีชีวิตอยู่ จงฝึก มรณังสติมรณังสติไว้ก่อนที่จะตายจริงนั่นเอง เพื่อจะได้ทำให้เราไม่หลงตาย โดยการมีสติอยู่กับปัจจุบันแล้วก็เจริญอานาปานสติตามคำสอนพระพุทธเจ้า อ่าให้ทำให้ครบสามอย่างตามคำสอนพระพุทธเจ้านะ คือทานแล้วก็ศีลแล้วก็ภาวนา ทานคืออะไร ทานคือ มีจาคะละความตระหนี่ขี้เหนียวออกจากตน เช่นใครเป็นผู้ที่มีจิตใจที่ขี้เหนียว จิตใจไม่มีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มันก็จะทำให้มีเมตตาโดยอัตโนมัตินั่นเอง การให้อภัยเป็นทานไหม เป็น เพราะว่าเป็นทานที่ทำได้ยากถือว่าได้บุญได้กุศลเป็นอย่างมาก เป็นได้กุศลอย่างมากเพราะอะไร เพราะไม่มีจิตคิดอาฆาตพยาบาทต่อไปนั่นเอง นี่ก็เป็นการให้ทานเช่นเดียวกัน ประมาณนี้นะครับ ต่อไปการรักษาศีล พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นทานอันเลิศ เราทำยังไงเราจะรักษาศีลทุกข้อให้ครบ ก็คือรักษาใจตัวเดียวเลย ใจเราก็จะรู้ผิดชอบชั่วดีนะครับ ถ้าเรารักษาใจไม่ดีเนี่ยศีลมันก็จะไม่บริสุทธิ์นั่นเอง ต่อไปการภาวนา มีอะไรบ้าง ก็คือการไหว้พระการสวดมนต์เป็นการกล่าวถึงคุณงามความดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วต่อไปก็คือ การภาวนา ดูพิจารณาดูลมหายใจเข้าออก ให้นั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนะครับ ถ้านั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายไม่ได้ นั่งกับพื้นไม่ได้เราก็นั่งบนเก้าอี้ก็ได้ สำคัญคือเราไม่ลืมลมหายใจเข้าออก และประกอบด้วยไตรลักษณ์สามอนิจจังความไม่เที่ยงแท้อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนทุกขังคือทนสภาพเดิมไม่ได้ ให้เรานั่งหลับตาลงเบาๆ โดยที่ว่าไม่ต้องบีบเปลือกตานะครับ แล้วก็ ไม่ต้องไปกำหนดลมหายใจเข้าออกนะ ไม่ต้องไปบีบบังคับลมหายใจเข้าออกนะครับ ให้พิจารณาลมหายใจเข้าออกตามธรรมชาติตามความเป็นจริง ลมหายใจเข้าออกสั้นมีสติรู้ ลมหายใจเข้าออกยาวมีสติรู้นะครับ ขณะที่นั่งไปแล้วเกิดอาการถีนมิทะง่วงเหงาหาวนอนเกิดขึ้นให้มีสติรู้ทัน ให้ดึงสติมาไว้ที่ลมหายใจเข้าออกนะครับ แล้วก็ดูอาการง่วงเหงาหาวนอนไปว่ามันเกิดว่ามันดับอย่างไรนะครับ อ่า มันก็จะเห็นความความเป็นจริงของความเป็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนนั่นเองนะครับ ที่เราสั่งการมันไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันเป็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตน แล้วก็ นั่งไปแล้วเรารู้สึกปวดเมื่อย ปวดตามคอ เออ ปวดตามคอแล้วก็ปวดตามเนื้อตามตัวเรียกว่าทุกขเวทนาเกิดขึ้น ให้เรารู้ตามสภาพความเป็นจริงว่ามันเป็นทุกขังทนสภาพเดิมไม่ได้ เออทนสภาพเดิมไม่ได้นั่นเอง แล้วก็ ให้เรารู้ตามสภาพความเป็นจริงว่ามันเป็นอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตน ถ้ามันเป็นตัวตนจริงเราจะต้องสั่งการมันได้ว่าอย่าเจ็บอย่าทุกข์นะ อันนี้เราสั่งการมันไม่ได้ ก็ให้เราพิจารณาดูอาการทุกขเวทนาไป ว่ามันจะเกิดมันจะดับอย่างไรพิจารณาตามความเป็นจริงไป อาการทุกขเวทนามันก็อยู่ได้ไม่นานนะ สักพักหนึ่งมันก็ดับไปเห็นไหม มันไม่เห็นอยู่ได้นานเลย บางทีนั่งไปนั่งไปนั่งไปเรื่อยๆ ความคิดก็ปรากฏขึ้น ภาพของบุคคลที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจทำให้เราเสียใจก็ปรากฏขึ้น บุคคลอันเป็นที่รักของเรา ก็ปรากฏขึ้น ปรากฏขึ้นที่ พัดพรากจากเราไป ให้เรามีสติรู้ทันนะ ถ้าเรามีสติไม่รู้ทัน มันจะทำให้เราต้องเป็นทุกข์ เศร้าหมองนั่นเอง แล้วเราก็ดูอาการสัญญาความคิดไปว่ามันจะเกิดมันจะดับอย่างไร เห็นไหม อาการสัญญาก็อยู่ได้ไม่นาน มันก็ดับไป มันจะเห็นความเป็นจริงของความเป็นอนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตน กรรมฐานคือการพิจารณาให้เห็นความเป็นอนัตตานะ ถ้าไม่เห็นความเป็นจริงของความเป็นอนัตตา ไม่ได้เรียกว่าเป็นกรรมฐาน ยังอยู่สมถะนะ บางคนบอกว่าต้องไปเพ่งลมหายใจ ต้องไป ดึงลมหายใจมาไว้ เวลาจิตวุ่นวายดึงลมหายใจมา แบบนี้ยังไม่ใช่นะ ยังติดสมถะอยู่ ถึงแม้ว่าปฏิบัติไปเราอาจจะไม่รู้แจ้งเห็นจริงก็ไม่เป็นอะไร แต่มันจะทำให้เราไม่หลงตาย ตายไปเราก็จะได้ไปทุคตินั่นเอง ประมาณนี้ ขณะนั้นเนี่ย ขณะที่เราอยู่ในอารมณ์ของอานาปานสตินะ จิตเรามันก็จะเป็นสมาธิ จิตเราเป็นสมาธิ จิตเราก็จะตั้งมั่น มันก็จะมีรัศมีบุญ สัตว์ที่อยู่โลกทิพย์ คือนับไม่ถ้วนที่กำลังมีความทุกข์ก็จะได้พลอยรับพลังบุญจากเรา เขาก็จะพ้นจากความทุกข์ไปด้วย นั่นแหละจึงได้บอกว่าการเจริญอานาปานสติจึงเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วก็จะเป็นเพียรเพื่อเผากิเลส เผากิเลสได้อย่างไร ก็เพราะว่าเรารู้แจ้งเห็นจริงในธรรมประมาณนี้